อ๋อสวัสดียามเช้าๆครับ ทักทายกันยามเช้าๆของวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมพี่น้อง กำลังสิเดินทางเข้าป่า จุดหมายกับไม้เดิมพุ่นละพี่น้องแต่ตอนนี้วกลงมาสวน มาให้มาสวนคนส่องป่าล่ะพี่น้อง ก่อนสิเดินทางไปป่าก็สวัสดีทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศเด้อพี่น้อง มาลุ้นนำกันพี่น้องมื้อนี้ สิได้สิมานบ่เมื่อวานนี้ บ่มีเห็ดก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศเป็นสอนพี่น้อง แต่มื้อนี้สิไปเก็บเห็ดคือเก่าล่ะ แต่ก่อนสิเดินทางเข้าป่าตอนนี้ลงมาอยู่สวน ยายเกดมาเบิ่งเห็ดปวก พ่อบ่อะไรยายเกด
พ่อหลายดอกผู้ใดมองลูกใต้เก็บมือนั่น
มองไส้เพิ่นเก็บเหมือนมันขึ้นใหม่ เอายายเกดสวัสดีพี่น้องก่อนพอกันอยู่สวนก่อนพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
แสงกับท่านปานใดเด้อพี่น้องยังเสาอยู่
สีงามเลย
จักดอก
หลายอยู่เด้สิสิ
ปวกปวกไฟเนาะ
บวกไฟแมนเบิดพี่นี่นี่มันขึ้นใหม่
ช็อตแหลกแหกมันอยู่สวนเด้อพี่น้องมื้อนี้
โอ
เฮ้ย้
ยขนาดเอาบ่เบิด มันเป็นเห็ดปวกไฟเห็ดปวกขาว
ปวกไฟ
แมนบ่มันคือขาว
อืม
บ้าเห็ดปวกขาวนำเนาะ มันคนละสีเด้นี่
เกิด มันเกิดน้ำกันบ่เหรอ
แต่บางที่นั่นน่ะมันคนละสีเห็ดปวกขาวนั่น
ปวกขาวเนาะตัวนี้
อือ
โอ้มันเกิดน้ำกันตัวนี้จังปวกไฟนี่
อุ้ยแสดงมือแรกมีสีขึ้นนี่
จุ่มงามๆเลยพี่น้อง เสียดายบ่หลายปานใดเนาะ
อืมมื้อนั้นลูกก็ไปหลายเด้
เอาช็อตแหลกแหงมันเอาแม่มันก่อนพี่น้องแม่มันอยู่ไฮอยู่สวนนี่ล่ะ ยังคอย เข้าไปป่าธรรมชาติบ่แน่ไปเจอเต็มโพ้นก็เป็น
บ่แน่แล้วมื้อนี้
อู้ดอกงามแฮง
อืม
อีกสองดอก โอ้ยอย่ากอด
อุ้ยขึ้นได้รุ่นนี้ได้พี่น้องเลย
เต็มโพ้นมึงเด้เนาะ
อืม อ๋อในเงากล้วย
เกิดดีคือกันพี่น้อง
โอ้ ย
อยู่สวนคนส่องป่านี่
นี่มันแท้ดินมันสิออกมาจังสิ
ปวกจิกปวกเขาดอเวลาเกิดก็เกิดหลายเด้อ
เกิดหลายเจ้าของบ่ได้เก็บ
อืมเจ้าของบ่ค่อยได้เก็บมาบ่ทันเขาส่วนมากสิเขาไปป่า ไปป่าเนาะบัดนี้ ไปเดินทางนำกันพี่น้องบัดนี้ไปป่าไม้เดิมพุ่นล่ะ หลุนน้ำกันเถื่อฟุกเถื่อมานมื้อนี้
โอ้ยแม่ไปขาดแม่ไปสิปฏิจารฟังเลย
ต่อกันบรรยากาศ ช็อตแหลกแห่งมันก็อยู่สวนเด้อพี่น้องมื้อนี้ อยู่สวนที่คนส่องป่าเคยเก็บเห็ดปวกจิกปวกเขาดอนหลายๆล่ะพี่น้อง เกิดดีพี่น้องเฮ็ดปวก พออยู่สวนบ่ค่อยใส่พวกยาฆ่าหญ้าบ่เคยใส่พี่น้องแถวนี้บอกงวดงวดก่อนเก็บนี่นี่บ่
หมดก่อนนี่หนีที่ลูกชายมาให้ทีเบื่อ
<laughs>
ไหนมูก็
ในหมู่เก็บเอา
เพิ่มให้ทีเบื่อมาว่ะ
ฮะลักษณะของไฮ่สวนกับประมาณนี้แหละพี่น้องไผ่หลายเด้อพี่น้องไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยงไผ่กิมซุ่งบ่อหอยลูกไส้ยายเกตเป็นหอยเชอรี่สีทองพี่น้อง
พันทีเถอะ
อืมลูกไส้บนเพาะทดลองเพาะทดลองขยายพันธุ์เบิงหาเดินทางกับป่าพี่น้องมาเนี่ยโอ้ใหญ่เลี้ยวตัวละยายเกต
ใหญ่เร็วยังมา
ตอนมาเพาะเอาไข่มาเพาะสั่งไข่มาฝากเอาพี่น้อง
เดินทางเข้าป่าน้ำกันมันนี่
ไป หลุดน้ำยายเกตเด้อพี่น้องมานี่สิหมานบ่มื้อนี้
<laughs> มัน
หาให้หน้าคนส่องป่าพี่น้องเจ้าของก็มีแต่ขับรถผ่าน <laughs> แต่เขาก็เกี้ยวงามอยู่หอดปลาเลยเด้อพี่น้องบ้านนี้ดอกแรกแห้งมันเป็นเฮ็ดหยังอยู่ป่า
เฮ็ด กอ
เอาก็ดอกแรกอาลุ้นน้ำกันพี่น้องมานี่ที่ใดสิมันเฮ็ดหยังหลักๆนึงพี่น้อง
เก่าคนละเครื่อง
มันเกิดบ่ไรหยังกินมันเกิดเดินเป็นแปลนเลยพี่น้อง
เออ มาที่ว่าตามหรอเด้ขี่รถมาผ่อข้างทาง
<laughs> จุ่มหนึ่งบานหนึ่งละโงก
เออมาที่ว่าตามนี่มาให้กันผ่ออยู่
เอาลองตามมึงเถื่อฟุกเถื่อมันก็เป็นเอาแน่บ่ได้พี่น้องเฮ็ดปีนี้จักแนวใดขาวโอ้ยยังกินมันเนาะ
โอ้ย แม่น
สองดอกอยู่เด้น่ะ
สองดอกนี่ยังกินโตหนึ่งเบิดเลย
อืม เกิดบ่หลายแต่ได้แกงบ่เนาะมื้อนี้ <laughs> ลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องอึดคักเฮ็ดช่วงนี้บ่แน่คือกันได้ไปตำเอาเฮ็ดปวกเล่นโพ่นก็เป็นได้เนาะมาเด้อกวนเลยพอดอกงาม <laughs> ผึ่งข้าไล่พี่น้องอ๋อหลุ่นเต็มตาของยายเกดมือถือว่าสุดยอดของความหมานล่ะพี่น้องหลุ่นน้ำกันแดงน้ำหมากจุ่มงามๆ
อืม
เอาอย่างเดียวเฮามื้อนี้
เอาอย่างเดียว
เอาเผึ่งขาวบัดนี้
แต่ละอันนี่ต้องมีแนวแทะ
อืมให้ปอดบ่ปอด ดอกนึงบ่
เออ
โอ้ดอกงามตัวละดอกนี่
งาม
เป็นผึ่งขาวพี่น้อง
โอ้มันเกิดหลายอยู่เด้สองดอกมันต้น
ไอ้หยังกินมัน
เออ มึงแน่น่ะ
อืมไอ้หยังกินมัน
เออ
หอยถากหน่อยหลายคักปีนี้จุ่มงามๆพี่น้อง
อืม
ผึ่งขาว โอ้ยหมานผึ่งขาวนี่ก็สุดยอดแล้วเด้อนี่
จอดแล้ว
อีกดอกหนึ่งงามๆนั่นว่าสิบ่หมานไปมาสิหมานอยู่ได้นี่
โอ้ย
เอาแดงน้ำหมาก็เอาจุ่มงามแฮง
โอ้ยงามเอาละเนาะขลุ่น
อีกดอกหนึง สองจุ่มเป็นเฮ็ดหยังยายเกด
เฮ็ดข้าวแป้ง
เฮ็ดข้าวแป้งบ่
อืม โอ้แสดงเฮ็ดอย่างอื่นสิออกเลยนี่
อืมออกมาแน่
<laughs>
<laughs> อย่าแต่มันบ่ออกกันล่ะ
ตัว ตัวแต่เจ้าของเขาตะป่า
<laughs> อีกดอกหนึงพี่น้องเผิงขาวมันเป็นเงาอยู่ตัวนั้น
เป็นเหงามันดอกนี่โปกไว้เนาะ
อืมแต่ว่าบ่ใหญ่ดอก
อืม
หอยถากหน่อยกิน หลายขากหอยถากพี่น้องปีนี้หอยเดือ
เฮ้ยมึงเนี่ย
เอานั่นดอกหนึง <laughs> เกือบเนาะ
เกือบ
ห้องแล้วบ่จักคือ
<laughs>
<laughs> ยันยายเกดเหยียบ อ่ะกำลังได้อ้อหนึงพี่น้อง จุ่มหนึงผึ่งขาว
สิมานเฮ็ดเผิงขาวนี่บ่
อืมใช่แล้ว ผึ่งขาวกับผึ่งขาวลายก็โอเคแล้วช่วงนี้ ต่อไปนี่ถ้าเกิดกสิแม่นเฮ็ดหลังแหล่เนาะ พวกเฮ็ดหนาแหล่เฮ็ดดินเฮ็ดร่วมนี่ล่ะพี่น้อง อีกดอกหนึงพี่น้องผึ่งขาว มันเรื่อยๆใครอยู่น้อยยายเกด
แม่นโอ้ยบางเนี่ยเจ้าของเพิ่น
หอยทากหน่อยหลายอีหลีหอยเรือหน่อยพี่น้อง รุ่นปีนี้ตอนมันเข่าโกนน้อยยายเกด
แม่น
อีกดอกนึงผึ่งขาว
อืม
แต่ว่าถูกดอกต้องมีห้อยแทะเด้อพี่น้อง
แม่น
<laughs> นั่นเด้เพิ่นกินแล้วเพิ่นออกไปอยู่พุ่น
เออแม่นอิ่มติเลย
เออ หอยเดือหน่อยหลายอีหลีพี่น้องปีนี้ นาแรงหาตามโพงดินโพงดินโพงใหม่ แซ่บคือกันเด้อพี่น้องนาแรง มาหอยเดือจำศีลสิพายายเกดลุยอยู่ปีนี้ หอยเดือหลายแห่ง ขมิ้นคือดอกงามแท้บัดนี้
มันสีสดใสดีแท้
อุ้ย เอาพุ่นดอกนึงดอกนี้ก็งามพี่น้อง
อืม
แต่ว่าเรื่องแทะนี่ต้องทำใจ
มีเบิดทุกดอก
<laughs> ห้อยแทะดอกเลย สองจุ่มขึ้นไหม
ออกได้ไปเรื่อยๆเนาะ
อืม เอาพุ่นพี่น้องดอกหนึงอยู่ใน
โอ้อยู่ในแห่ง โอ้พี่ได้ดอกหนึ่งแม่นบ่ โอ้สองต้นนี่
อืมมันบ่ใหญ่เนาะ
เออ
กำลังขึ้นใหม่
ปกไหวบ่
ปกไว้ ปกไว้บ่มาเอาสำนะ <laughs> ตามเคยปลูกน้ำอ้อยพี่น้อง
บ่ เอามางามแท้
งามแห้งคือเกิดดอกเดียวเนาะ
แม่พูน
อาจสิมีหลายๆเนาะ เอาคันบ่แม่นเซียนก็บ่ฮู้เด้อว่าเป็นเห็ดพี่น้องนี่
<laughs> ดำแม่
<laughs> สีกลมกลืนคักเฮ็ดหยังทางนั้น
น้ำอ้อย
ผึ้งน้ำอ้อย อู้แดดแจ่มคักพี่น้องมื้อนี้ ดอกงามอยู่ตัวละ
งาม โอ้ยขา นอกสีแม่
สีงามแห้ง เบิ่งแดดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พอพอแดดมาหลายมื้อละมื้อนี้ คือสิแม่นสาใจอยู่ดอกแดดยายเกดเลย
ตาใจจนเนี่ยมาเห็นเนี่ย
<laughs> รุ่นน้ำกันพี่น้องหลังจากนี้ไปมันเห็นหยังสิเกิด ยังผึ้งน้ำอ้อยอีกบ่
ถึงน้ำบ่อยมันงามงาม
อืม เอาดอกยางสวยอยู่ตัวละ
สวย
อืมเล่มไปเล่มมาก็สิได้แกงอยู่เด้อพี่น้อง ว่านี่อู้หัวกับเขาทาอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งตอน แกง ตอนอู้ เอาขาลายอีกดอกหนึง ขาลายอีกดอกหนึง
อืมสอง
สองบ่ใส
เด
โอ้โห
โอ้
แน่ขาซ้ำ
ย อีหยังกิน
ข้าแต่อ่างไรไอ้ยังกัดมันเนาะ ดอกหนึงบานแต่ว่าบ่เฒ่าเด้อพี่น้อง
บ่ถือใจผู้เก็บรุ่น
ถึกใจผู้เก็บมันได้เร็วเด้ <laughs> ได้เร็วมันเร็วเพิ่งขาลายบ่
เพิ่นก็หลายจักโตเพิ่นลูก
ห้อยห้อยเดือลุ่ม
ลูก
<laughs> เอ้าลุ่มขนาด หนาแรงโตมันใหญ่ๆมันเขาง่าย
สามพุ่นตัวลูก
สามพุ่น ก้อยแสบเด้อพี่น้องนี่
อุ้ย
แต่ว่านาในบ้านคนส่องป่าบ่นิยมกินที่เป็นนาแรง
ผมสีอำลำ
หอยถากหอยเดือเขาง่ายเขาโกนล่ะพี่น้องจูมงามแห้ง
อืม
เอาไปมาสิหมานคือเก่าได้นี่
หมัน
แนวคนเคยหมานเนาะ
เออ
ลักๆช่วงเฮ็ดบ่บูมกะสิหมานเฮ็ดพวกนี้ล่ะพี่น้องเป็นผึ่งขาลายผึ่งขาวนี่ล่ะ ส่วนผึ่งดำตอนนี้ก็บ่ค่อยเห็นล่ะ อีกสองดอกพี่น้องผึ่งขาลาย
อืม
เอาบานสำนีแกงแสบคือกัน เครื่องตายายเกตเลยเด้อพี่น้องเก็บไปเก็บมาเจ้าของเฝ้าอีกแล้วยายเกต้
โอ ยเนาะ
กินแต่ขาหอดดอก <laughs> สามดอก แต่ว่าห้อยแทะมีถูกดอกเด้อพี่น้อง
แม่น นะ
ดอกปลอดภัยนี่บ่มีเลย
มันก็อยาก บ่บ่
<laughs> มันเกิดบ่หลายบ่เหรอ ที่แม่น
บ่มันเป็นน้ำปีมัน
เป็นน้ำปีเนาะ
อืม
ดอกใหญ่แห้ง
หาดอกแกงอิ่ม
เต็มถ้วยเนาะเต็มหม้อพุ่นแล้ว <laughs> อู้ดอกใหญ่แห้งพี่น้อง
พูนจะอยากอีหยังกินเป็นเคิงบ่ได้นี่
อืม เอา อุ้ยตัวใหญ่พ่อ พ่อเพิ่นกินเกือบเบิดพุ่น
<laughs>
หน้าแรงพี่น้อง คอยรอลุ้นน้ำกันช่วงเพิ่นเผาเขาไอ้นั่นเขาโกนพ่วงดินพ่วงใหม่ แซ่บพี่น้องนานั้นเอ้าจูงงามตัวนี้
อืม
อีกดอกนึง
อืม หาขาก่อนก็ติตัดติ <laughs> เดี๋ยวไปตัดถึงต้นต้นมัน
ตัดต้นใหม่แล้วว่าขาเฮ็ด ตัดบ่ขาดจักเทื่อว่าติ
ว่ามีพวกเขา
พออีกบ่
ก็
เอาหลักๆก็สิเป็นผึ่งขาลายเด้อพี่น้องมื้อนี้สดใสอยู่ดอกนี่
อืม
บ่มีตำหนิเนาะ
นี่พี่เด้
บ่มีนิดนึงช่วงปลายฝนน่ะพี่น้องดอกเห็ดสีงาม
โอ้ยเดี๋ยวยังมางามแต่
เฮ็ดหยัง
ลังแหล่บ่แหล่สีม่วงนี่
เฮ็ดล่างแหล่
เออ
เอาจูมมันเฮ็ดหน้าแหล่พี่น้อง
อืม
มันบาน อู้ดอกงามตัวละ
อืม ตัวนี้บ่สิออกแดดนี่
อืม พ่ออีกบ่ ผึ่งขาลายอีก ขาเป็นขาเลย พี่น้องเบิ่งนี่ <laughs> อุ้ย
<laughs> ขาเป็นขาอีกแล้ว ปุ้ย
รับน้ำหนักดอกเจ้าของบ่ได้จนล่มผึ่งขาวพี่น้อง
อืม
อืมเอาไปมากกับมันน้อยยายเกด
หันอืม
จุ่มหนึ่งผึ่งขาว นั่นว่าสิประมาณเครื่องตายายเกดแล้วเด้อพี่น้อง พูนแกงหมอบักใหญ่พูนละพูน เอาถือว่าหมานอยู่พี่น้องมันเป็นช่วงเฮ็ดบ่ค่อยหลายปานใด
อ
ดอกยางงามตัวนี้
ืม
หมานแต่ผึ่งขาลายเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> กับผึ่งขาวอืมเอาดีๆเอามันเต็มตาเฮามื้อนี้ หลักๆก็สิเป็นผึ่งขาลายกับผึ่งขาวล่ะพี่น้องสองเห็ด ผึ่งดำมาท่านใดพอดอกน้อยยายเกด ผึ่งดำอีกดอกนึง
โอ้ยหลีบในกันยังเห็นหมออยู่เนาะ
ดอกที่สองพี่น้องผึ่งดำ
<laughs> แทะเป็นแทะเลย
โจรสิบ่ยั่งเนาะ
เออ
มันล่มวีวีมันเป็นมันสิแหลงเฮาพายุสิมาเหรอยายเกด
มันโมโหคือกัน ตามโบราณมันก็ว่าลมแรงแกงหางเนาะ
แม่นบ่
แม่น
บ่แน่เด้อลมพายุมาก็เป็น แดดแจ่มคักพี่น้องมื้อนี้เมฆบ่มีจักก่อนเลย
อ๋อปีเดียวก็แหละ ออกเรา
หลังจากมันแดดเนี่ยก็รอรุ่นพี่น้องรุ่นตอนฝนสิมาล่ะ เป็นรอยต่อของอากาศเฮ็ดมาเกิดช่วงแบบนั้นล่ะพี่น้องมีอีกดอกนึง
สีงามเลยเพิ่น
อืม แกงกระแสดนึงเพิ่งขมิ้น เล่มไปเล่มมากับเครื่องตาไปหน่อยยาเกต
แม่น
กายเครื่องตาอยู่เด้อพี่น้อง
ไก่เกินอยู่
แกงบักใหญ่หมอใหญ่พุ่นล่ะ ถือว่าหมานอยู่มันเป็นช่วงเฮ็ดบ่ค่อยหลายพี่น้อง ก็รอรุ่นพุ่นล่ะช่วงบูมบูมพุ่นล่ะ แต่รอแล้วรอเล่าพี่น้อง เดือนสิงหานี่ รอจนสิสิ้นเดือนบ่ทันบูมอยู่ แต่ก็ต้องมีล่ะพี่น้องจักรอบ แดงน้ำหมากดอกนึง
แดงน้ำหมากงามขาแม่
อืม ยังดีอยู่ได้ยังมีเห็ดให้เก็บอยู่เนาะ
เออ
ถึงมันบ่บูมมันก็เกิดให้เก็บเรื่อยๆอยู่พี่น้องแต่บ่หลายเอ้าเพิ่นลงมาจังไดล่ะนี่
<laughs>
<laughs> ดอกเดียวพี่น้องโอ้งามแฮง
ลืมข้าวติน
ปกติโฮมนี่เกิดหลาย
แม่น
เอาได้แกงหย่อนอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ เอาเดินทางไปเบิ่งอีกโฮมหนึ่งพี่น้อง เป็นโฮมเฮ็ดผึ่งดำถ้าเกิดบ่มีก็แม่นที่เดินทางขามไปหารถเด้อพี่น้องกลับบ้านบัดนี้ ยอดเฮ็ดที่ใดที่หมานก็หมานซ้ำหนึงอยู่พี่น้อง เป็นช่วงเฮ็ดบ่หลายปานใด อ่ะลักษณะลงทาหวยนี่ที่แม่นกลับบ้านเด้อพี่น้องนี่ ท่าประจำ น้ำไหลเร็วดีท่านี่เนาะ
เออสะอาด
สะอาดใสเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น อ่ะขันมาหอดท่าน้ำนี่ก็สิแม่นกลับบ้านละพี่น้องมานี่ เป็นไม้ที่ไปมาประจำจนพี่น้องจำได้ละไม้นี่ มาทุกเทือกับมันทุกเทือเนาะยายเกด
แม่น
ไม้นี่บ่เคยผิดหวัง เอาพี่น้องเบิ่งยอดเฮ็ดที่ใดที่มัน ก็พอได้แกงอยู่พี่น้อง เป็นผึ่งร่วมทั่วไปหลักๆก็สิเป็นผึ่งขาลายกับผึ่งขาวล่ะพี่น้องกับเห็ดดินเห็ดดอก ผึ่งนกยูงในมันมาดอกเดียว รอรุ่นตอนบูมบูมพี่น้องก็รอมาจนที่เบิดเดือน <laughs> เจ๊เกดรอแล้วรอเล่าอยู่ จนสิเบิดเดือนมาท่านบูมอยู่ ถึงบ่บูมก็พอได้แกงอยู่พี่น้องแต่ว่าอาศัยห่มมันล่ะ จำห่มจำไม้ที่มันเคยเกิดล่ะพี่น้องค่อยได้ค่อยมัน หลังจากนี้ก็สิแม่นเดินทางกลับบ้านเด้อพี่น้องมานี่ ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นกับคนส่องป่าใหม่พี่น้อง เอายายเกด
สวัสดีค่ะได้หมองนางดีแฮง
ได้มองนางหม้อแห้งนอ <laughs> นางส้มน้ำไหลประจำ เอ่ออีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องคนส่องป่าขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกคนทุกท่าน ทั้งเพื่อนเฟซเพื่อน YouTube มาลาพี่น้อง ทั้งพี่น้องชาวไทยในต่างแดนที่คอยเป็นกำลังแรงใจคนส่องป่า ตอนนี้ก็ครบแปดหมื่น sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องกราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับผม กราบคอยเป็นกำลังแรงใจคนส่องป่ากับยายเกดไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง ให้ครบแสน sub เร็วๆเนาะยายเกด
แม่น
พอคนเฒ่าเลยมีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อไป เอากลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้แดดดีแห้งมื้อนี้ จะได้กลับไปตากก้อยให้พี่น้องพี่น้องชาวไทยในต่างแดนล่ะพี่น้องบรรทักทายมาจากได้ก้อยตากแห้ง ตอนนี้ยายเกดกันละเริ่มตากได้ละตากได้หลายเติบละ เอากลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้ไปยายเกด แดดดีมื้อนี้เหมาะ ตากสิแห้งเร็วอยู่หรอกเนาะ
เออ
เอาค่อยพ้อกับคนส่องป่าใหม่พี่น้องมือใหม่ว่าสิเป็นคลิปหาอยู่หากินแนวใดสิมาเฮ็ดหยังกะ คอยรอรุ่นล่ะพี่น้อง ท่านี่ท่าหมานมาย่ำไหนหมานย่ำนั่น
ไม่ผิดหวัง
<laughs> อ่าสวัสดีครับ